สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week ค่ะ แต่แพ็คนี้แอบเสียดายนิดนึงนะคะ พี่ Haaland เนี่ยไม่ตันร้อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเจนก็เปิดอยู่ดีนะคะ เปิดได้ 4 ครั้งค่ะ รวมตั๋วฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่า เจนจะเปิดได้ใครบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เปิดตั๋วฟรีไปก่อนเลยนะคะ ป้า มาลุ้นกันค่ะ ของฟรีนี่เจนจะได้ใครนะคะ พอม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 4 ดาวนะคะ อ้าว ผู้รักษาประตูค่ะ มิลินโควิดซาวิดนะคะ ของฟรีนี่จะได้ผู้รักษาประตูนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ 3 ครั้ง ขอจึ้งๆนะคะ 3 ครั้ง กดตรงนี้ดีกว่านะคะ ปึ๊บ ป้าบ จะเป็นใคร พอมพอมพอมพาม ปรึ้ง5 ดาวค่ะ เบอร์ 23 นะคะ โอเดอร์วิน ได้โอเดอร์วินนะคะ ลุ้นต่อค่ะ 2 ครั้ง 2 ครั้ง มา NK เทีย Haaland ปั๊บ เรียกชื่อแล้วนะคะ จะมาหรือเปล่า มา พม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  ยังไง ปรึ้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 5 ดาว เบอร์ 9 นะคะ Haaland ค่ะ เอ้ย เรียกชื่อนะคะเนี่ย Haaland ค่ะ บอกแล้วเรียกชื่อก็มานะคะ ต่อไปก็ NK เทียค่ะ NK เทียโทนี่โค้ดมา ครั้งสุดท้าย ปึ๊บ ป้าบ ครั้งสุดท้าย ยังไง ปึ้งลีกโปรตุเกสนะคะ5ดาว เบอร์24นะคะเปโดปอโลค่ะ เปิดเสร็จเรียบร้อย4ครั้งนะคะ โอเคเจนเปิดได้5ดาวมา3ตัว4ดาวตัวหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเปิดแพ็คของเจนด้วยนะคะบ๊ายบาย